สวัสดีครับพบกับลุงพีอีกแล้วนะฮะใน Happy
Wheels
Bottle Run
เดี๋ยว
iOS 3D หาปูนโอ้โหนี่เล่นบนแท็บเล็ต
ตาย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 
โอ้โห อย่าเลยอย่า Rainbow Staircase โอ้โหทุกงาน
ปีที่แล้วเราก็เจอแบบนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่แล้วลูกปีที่แล้วเราก็เจอแบบนี้แล้วถามพ่อว่าพ่อผ่านไหม
ผ่านไหมฮะ
พ่อผ่านอยู่แล้วลูก
พ่อหัวหนูฟาด
เฮ้ยรู้พ่อรู้แล้วแหมเมื่อกี้แค่หัวฟาดเนี่ยตกใจไปได้โธ่ Take the dive เราจะดิ่งลงพระสุธาลงไปสิ่งที่ลึกที่สุดและ
โอ้ย คุณคะเป็นอะไรไหมคะ ถามได้เป็นอะไรโอ้โหสบายมากเลยครับกำลังนั่งปิกนิกอยู่โถ่เอ้ยขาขาด
Matrix Heart อาดาบาดาโอ้โหดาบบังคอเลยมาโถเอ้ยยังไม่ได้พูดเลยตายฉันละอาจจะมาจะแบบ
อาจจะมาจะ
อย่านะฉันมี อย่านะฉันมีโต๊ะอย่านะฉันมี อย่านะฉันมี อย่านะฉันมี
ไอ้ลาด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 โอ้ไม่รอดแล้ว
ฉันมีโต๊ะนะจะบอกฉันมีโต๊ะนะจะบอกให้ฉันมีโต๊ะนะฉันมีโต๊ะ
ฉันมีโต๊ะ
ฉันมีตู้อ่ะ
อ๋อเราอ๋อ
จัดการคนลักพาตัวเดียวกลับมานี่นะ
พ่อฮะช่วยด้วยฮะเดี๋ยวมา
เฮ้ยแบบโอ้ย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 โถยดาบหยิบไม่ถึงเฮ้ยแก เอาเถอะ ตามสบาย ติดพุงก็ติด ดาบก็หยิบไม่ได้ อ้าว หยิบได้เฉยเลยโอ้ ชีวิตนี้รันทดจริงๆ Try to stop โอเคครับโอ้ยมันโอ้โห stop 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 เราต้องหยุดให้ได้ หยุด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 ต้องแถแถแถต้องค่อยๆค่อยๆค่อยๆแถแล้วก็กระโดดเราต้องหยุดให้ได้ครับหยุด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 
หยุดโอ้โหตายเลย
หยุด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 อ้ายโอ้ เราต้องเลี้ยงความเร็วเลี้ยงความเร็วครับต้องเลี้ยงความเร็วต้องเลี้ยงความเร็ว เลี้ยงจนจบมหา อะไรก็ยังไม่รอดเลยเนี่ย Motorbike Track ครับ โอ้สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับผมอีกแล้วนะครับกับเสือ วันนี้เสือจะพามามอบครับผม วันนี้เสือหมอบ
โอ้ยเสือหมอบ
และการหมอบครั้งนี้จะไม่สูญเปล่า โอ้ยถึงจะเสียแขนเสียขา ถึงจะเสียแขนเสียขา แต่ผมก็ไม่เสียอ๋อ เดี๋ยวโอ้โหรถโอ้โหกตัญญูจริง ๆ รู้คุณค่า แม่นี่ป้าป่าดันป้าป่าดีมากลูกดัน ดีดีดีลูกดันพ่อเดี๋ยวลูกเดี๋ยวลูกเดี๋ยวหัวพ่อลูกหัวพ่อโอ้ยตายเสือทำได้เสือทำได้ เอ๋ยเสือทำได้เสือทำได้ครับคุณผู้ชมครับ เสือทำอย่าร้องอย่าร้องอ้ายเสือยังไปได้เสือยังไหว เสือไหวอยู่เสือถอยไปสิ นั่นโอ้
Wall jump 2โอ้โห เดี๋ยวอย่า อ้าว หน้าเฉย Survive the stair
พ่อเป็นอะไรกับบันไดหรือเปล่าฮะ
ไม่รู้หรอกทุกวันนี้พ่อก็เจอบันไดมาเยอะแล้วเฮ้ยเมื่อไหร่พ่อจะได้เจอแม่ของลูกสักทีเนี่ย
พ่ออย่าเล่นความเร็ว
แป๊บนึงสิลูกเฮ้ยมันเป็นแรงโน้มถ่วงลูกมันแรงอ้าวพ่อ โอ้ โอ้
Jetpack Run อ๋อ
ฉันคือแม่มด และฉันก็คือแม่มด และฉันก็คือพ่อมดและฉันก็คือเอ้ยลูกมด
Gate Passing ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Gate Passing คุณจะผ่านไปได้หรือไม่ โอ้โห ง่ายๆของแบบนี้กล้วยๆใครๆก็ผ่านได้แม้แต่ลิงยังผ่าน แม้แต่ลิงยังผ่านได้อ้ายโอ้ยโอ้โหหมวกแม้แต่ลิงยังผ่านได้แล้วนับภาษาอะไรกับฉันอ้ายง่ายๆของแบบนี้กล้วยๆใครๆก็ผ่านได้ เฮ้ยไอ้ชายฉันเล่นเกมนี้มาเป็นปี แกจะไม่ให้ฉันผ่านเลยเหรอโอ้
อ้อยคอ
เอ้ย อย่างงี้สิแหมค่อยๆคุยกันได้หน่อยแล้วเราก็ผ่านไป นี่แก เราจะผ่านไปได้ เราจะผ่านไปได้ครับคุณผู้ชมครับ อีกนิดเดียวเท่านั้น อีกนิดเดียว อีกนิดเดียวเราก็จะผ่านแล้ว และในที่สุดคุณผู้ชมครับ โอเคครับคุณผู้ชมครับได้เวลาเล่นด่านของที่คุณผู้ชมสร้างให้LeePunggลุงพีแล้วLeePungg save your dad
พ่อฮะ
ลาก่อนลูกLeePunggเจ๊ก๊อฟช้อปปิ้ง
สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้เจ๊ก๊อฟจะพาไปช้อปปิ้งนะคะโอ้ยเจ๊ก๊อฟนี่บุกร้านเลยค่ะเอาละค่ะวันนี้เจ๊ก๊อฟจะมาช้อปปิ้งและนี่ก็LeePungg <laughs> เจ๊ก๊อฟลวงค่ะเจ๊ก๊อฟโอ้โหเจ๊ก๊อฟโหดร้ายทารุณจังเลยค่ะ โอ้โหนี่เจมาช้อปปิ้งหรืออะไรคะเนี่ยโอ้โหมีคัดสรรเลือกคนถอยไปสิยะแหม ถอยไป
เฮ้ยนี่คือเจ๊ก๊อฟในอนาคตเหรอครับแหม
เฮ้ยไปสิยาหลอนโอ้ย
นี่ไงเจ๊ก๊อฟแถแถแถมีลิฟต์ครับมีลิฟต์ครับขึ้นลิฟต์ครับ เอ๊ด่านสั้นๆแต่ได้ใจความสนุกดีครับ <laughs> LeePungg Trap โอ้นี่คุณคิดว่าคุณจะเอากับดักแบบนี้มาล่อผมนะครับ คุณก็รู้สิครับว่าผมเล่นผ่านอยู่แล้วแบบนี้เห็นไหมอันนี้ผมจะ ไม่ได้กินผมหรอกอาจจะ มา
กินแล้ว
จะฮึบนี่เราต้องล่อครับเราต้องล่อจะเป็นไงฝีมือฝีมือ
ไอ้จะปั๊บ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  ดอกเบาดอกเบานี่ลูกนี่ดอกเบา บอกกับมาดิก่อนจะดอกเบา โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ครั้งนี้ถ้าไม่ผ่านก็เปลี่ยนด่านนะครับจะฮึบนี่ กะไม่ให้ผมผ่านอยู่แล้วล่ะจริงๆLeePungg Go Home
ป้าป๋ากลับบ้านฮะ
ใช่ลูกเราไปดิสนีย์แลนด์มาแล้วนะลูกนะเราได้เวลากลับบ้าน
แค่นี้เหรอแค่นี้โอ้ยโอเค
LeePungg TNT Run โอ้โห อันนี้แหละที่เฝ้ารอคอย
ป้าป๋า
พอรู้ลูกไอ้เจ้าฮึบโอ้โหไปแล้วครับโอ้โห TNT Run
แค่เนี้ย
LeePungg go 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 go
โอ้ยเดี๋ยวนี่ยังไม่ได้โกเลยตายแล้ว
LeePungg go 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 อ๋อไปแล้วไปแล้วไปแล้วเดี๋ยวตายโอ้โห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  นี่กลับไม่ให้ผมโกเลยใช่ไหมเอามาครับคุณผู้ชมครับเราค่อยๆไปครับค่อยๆไปครับเฮ้ยจะฮึบเรารอดครับคุณผู้ชมเรารอดโอ้โหไม่อยากจะเชื่อผมก็ผ่านแล้วแล้วทำไมมีเด็กเต็มเลยเนี่ย
พ่อนั่นใครฮะ
นั่นหนูนี่นะ
เอ้า หนูโดนก๊อปปี้
LeePungg OMG easy easy อ้ายมัน easy ยังอ้ายมันอ๋อฉันเป็นกระสือ LeePungg Harpoon Run สวัสดีลุงพี่ have fun แม่เอาสำเนียงใต้โอ้โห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  yes โอเคครับคุณผู้ชมครับแหมสนุกจริงๆเลยกับ Happy Wheels นะครับแหมมีความคิดสร้างสรรค์สร้าง Level Map Editor ให้ลุงพีเล่นแต่ละ map นี้ก็ เอาเป็นว่าวันนี้ลุงพีต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไปกับ Happy Wheels ถ้าเกิดคุณผู้ชมชอบอยากให้ลุงพีเล่นต่ออีกลืมกดไลค์และกด Subscribe ตามด้านล่างนี้เลยนะฮะแล้วอย่าลืมเล่นเกมให้มีประโยชน์หยิบประโยชน์จากเกมนะครับบ๊ายบายครับเย้